นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมเสวนาในโครงการปรับปรุงโครงสร้างภาคบริการโรงแรม รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในงานฉลองสมโภชนาการสร้างฝายมีชีวิต สืบชีวิตป่าต้นน้ำ เนื่องในวันมหามงคล ห้า ธันวามหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมค่ายพระพุทธบุตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดภูเก็ต ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เตรียมพบกับงานร้อยริมเลแอทป่าตอง มหกรรมซีฟู้ด อาหารพื้นเมือง กิจกรรมตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เข้าร่วมเสวนาเรื่องโอกาสและความพร้อมของอันดามัน ในการเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมสุขภาพของเอเชีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในโครงการปรับปรุงโครงสร้างภาคบริการโรงแรม
ในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตพูดต่อไปในอนาคตนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันธ์ทองชุมนุม รองอธิการบดีผู้อำนวยการศูนย์ประสานการส่งเสริมสุขภาพอันดามัน เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม ณ ห้องฉายภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต วันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหก นาฬิกา นางสาวบรรยงเก็บทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางสาวณัฐกฤตาสิงห์เอี่ยม เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในงานฉลองสมโภชนาการสร้างฝายมีชีวิต สืบชีวิตป่าต้นน้ำ เนื่องในวันมหามงคล ห้า ธันวามหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางเมธินีชโลธร ประธานศาลฎีกาเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้นายณรงค์วุ่นซิ่ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในการจัดงานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำข้าราชการและพสกนิกรจิตอาสาทุกหมู่เหล่า ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ณ พระธาตุภูวารัตนคีรี ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต วันพุธที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา นางสาวเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นางสาวบรรยงเก็บทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูโรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตอง บ้านสายน้ำเย็น เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร ณ ที่พักสงฆ์แหลมเพชร ตำบลป่าตอง อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต การเข้าค่ายพุทธบุตร หรือค่ายพุทธธรรม เป็นกิจกรรมของเยาวชนในโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โดยพระสงฆ์วิทยากรผู้ทรงความรู้
กำหนดจัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมขึ้น
จะฝึกฝนให้เยาวชนมีทักษะชีวิตตามคำสอนและวัตตปฏิบัติของพระพุทธเจ้า ช่วยให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาจิตและปลูกฝังจริยธรรม คุณธรรม และศีลธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา อันเป็นแนวทางในการประพฤติตนที่ดี วันพฤหัสบดีที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายพูนศักดิ์นาคเสนา รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดภูเก็ตครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องแนวทางการดำเนินงานขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัด โดยมีนายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต
ผ่านตามตามอำนาจหน้าที่นะครับ ควรจะเข้าในคณะกรรมการขับเคลื่อนการจัดระเบียบชายหาดจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ เตรียมพบกับพลพลพลกองเสง นักร้องเสียงอบอุ่น เจ้าของเพลงดังมากมาย อย่างเช่น คนไม่สำคัญ
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป
คนเดินถนน
คนเดินถนน คนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งเธอเป็นสุข ได้สักเท่าไหร่ แค่เพียงดอกไม้ริมทาง
ยังยิ้มได้
นะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้
และห่วงใย
ที่เธอหนาววันที่เธอเหงา เธอจะปวดร้าวจะเจ็บสักเพียงไหน เมื่อเธออ่อนล้าเสีย
จะมามอบความสุขสนุกสนานที่งานร้อยริมเล ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ เวทีลานบางลาหาดป่าตอง และพิเศษสุดๆสำหรับวันหยุดยาวนี้ สิบถึงสิบสาม ธันวาคม ขอเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานร้อยริมเลแอทป่าตอง มหกรรมอาหารซีฟู้ดอาหารพื้นเมือง พร้อมกับกิจกรรมตื่นตาตื่นใจอีกมากมาย พบกันทุกวันศุกร์และเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานบางลาหาดป่าตอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ร้อยริมเลแอทป่าตอง แล้วพบกันนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง